นี่คือเรื่องราวของแผนแม่บทที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าประเทศไทยไปตลอดกาลเลยนะครับ เป็นพิมพ์เขียวแห่งอนาคตที่ใช้ชื่อว่า โครงการ Eden ที่จะพาความฝันของคนไทยให้ไปไกล ไกลยิ่งกว่าที่เคยมีมาเลยครับ ลองคิดเล่น ๆ ดูสิครับ ว่ามันจะเป็นไปได้ไหม ที่คนไทยอย่างพวกเราเนี่ยจะไปสร้างบ้านบนดวงจันทร์คำถามที่ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟ แต่เชื่อไหมครับว่า นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของแผนการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแผนหนึ่งของประเทศไทยเลย เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่เป้าหมายที่ต้องบอกว่าทะเยอทะยานที่สุดของโครงการนี้กันก่อนเลย นั่นก็คือการเดินทางสู่ดวงดาวครับ และนี่ก็คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดครับ โครงการ Eden มันคือแผนแม่บทนะครับสำหรับการสร้างที่อยู่อาศัยแบบถาวรบนดวงจันทร์เลย ที่สำคัญคือมันสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อเป็นหลักประกันว่ามนุษยชาติเนี่ยจะอยู่รอดต่อไปได้ในอนาคต ทีนี้ที่อยู่อาศัยบนดวงจันทร์หน้าตาเป็นยังไง เขาเรียกมันว่า The Vessel ครับ ซึ่งถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาดมาก ๆ ให้มีรูปทรงคล้าย ๆ ซิการ์ เพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในท่อลาวาบนดวงจันทร์ได้พอดีเป๊ะเลย ซึ่งไอ้เจ้าท่อลาวานี่แหละครับ จะทำหน้าที่เป็นเหมือนเกราะป้องกันรังสีจากอวกาศให้เราตามธรรมชาติเลย และนี่คือส่วนที่ผมว่ามันว้าวที่สุดเลยนะคะ ภายในที่อยู่อาศัยเนี่ยมันคือระบบยังชีพแบบวงจรปิด ที่เรียกว่าสวนเอเดน มันไม่ใช่แค่สวนธรรมดานะครับ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องจักรชีวภาพที่ผลิตทุกอย่างที่เราต้องการเลย ทั้งอากาศ อาหาร น้ำสะอาด โดยที่ไม่มีของเสียเลยแม้แต่นิดเดียว และที่เจ๋งไปกว่านั้นคืออะไรทราบไหมครับ คือมีการนำพืชเศรษฐกิจของไทยเราอย่างข้าวหอมมะลิ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของระบบนี้ด้วย เอาล่ะ ความฝันมันยิ่งใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ แล้วคำถามคือ เราจะดึงความฝันที่อยู่บนดวงจันทร์เนี่ย กลับมาสร้างให้มันเป็นจริงบนโลกของเราได้ยังไง มาดูพิมพ์เขียวกันครับ คือโครงการทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ ที่เชื่อมโยงกันหมดเลย ส่วนแรกคือเป้าหมายสูงสุด ฐานบนดวงจันทร์ ส่วนที่ สอง คือการสร้างศูนย์จำลองบนโลกขึ้นมาในประเทศไทยเลย เพื่อการวิจัยและทดสอบ และส่วนที่ สาม ก็คือการพัฒนาระบบขนส่งแห่งอนาคตที่จะเกิดขึ้นจริงในบ้านเรานี่แหละครับ ไอ้เจ้าศูนย์จำลองบนโลกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ห้องทดลองธรรมดานะครับ แต่มันคือแซนด์บ็อกซ์ไฮเทคขนาดใหญ่เลย ที่จะเป็นทั้งศูนย์วิจัยเทคโนโลยีอวกาศ และในขณะเดียวกันก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงการเรียนรู้ระดับโลก ที่จะดึงดูดคนจากทั่วทุกมุมโลกให้มาที่ประเทศไทย ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราได้เข้าไปข้างในเนี่ย เราจะได้สัมผัสประสบการณ์จริงเลยนะ อย่างเช่น การเดินเข้าไปในโซน The Cave ที่จำลองสภาพท่อลาวาบนดวงจันทร์จริง ๆ หรือไปดู The Garden ที่กำลังผลิตอาหารและอากาศบริสุทธิ์ให้เราเห็นกันสดๆเลย และที่น่าจะตื่นเต้นที่สุดเลยนะ คือการได้เข้าไปใน Control Center ครับ ไปลองสวมบทบาทเป็นผู้ควบคุมภารกิจ ตัดสินใจแก้ปัญหาสถานการณ์ฉุกเฉินด้วยตัวเองเลย และที่สำคัญที่สุดเลย เบื้องหลังเทคโนโลยีล้ำๆทั้งหมดนี้ คือหัวใจจริง ๆ ของโครงการครับ นั่นก็คือพลังและศักยภาพของคนไทยเรานี่เอง คำพูดนี้แหละครับ คือแรงบันดาลใจสำคัญของโครงการนี้เลย เพื่อที่จะพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า คนไทยเราเนี่ยก็สามารถเป็นเจ้าของเทคโนโลยีขั้นสูงได้เหมือนกัน ไม่ใช่เป็นแค่ผู้ซื้อเทคโนโลยีอีกต่อไปแล้ว แล้วมันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ นะครับ โครงการนี้เขาตั้งใจให้เป็นโมเดลไทยทำไทยใช้ของจริงเลย ทุกอย่างตั้งแต่เหล็กโครงสร้าง ซอฟต์แวร์ควบคุม ไปจนถึงวัสดุก่อสร้าง จะมาจากผู้ผลิตและนักพัฒนาชาวไทยเราทั้งหมดเลย นี่คือโครงการของคนไทยเพื่อคนไทยอย่างแท้จริงครับ คำถามต่อมาที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ แล้วโครงการที่มันดูยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย สุดท้ายแล้วมันให้อะไรกับพวกเราคนไทยบ้าง มาดูกันครับ แนวคิดหลักของโครงการนี้ที่เขาพยายามจะสื่อสารเลยก็คือ อวกาศกินได้เลยครับ ฟังดูอาจจะแปลกๆ นิดนึงใช่ไหมครับ แต่มันคือการเปลี่ยนเทคโนโลยีอวกาศที่ดูไกลตัวมากๆ ให้กลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของอาชีพ รายได้ หรือแม้กระทั่งอาหารเลยทีเดียว และถ้าจะพูดถึงสิ่งที่จับต้องได้แบบชัดๆ เลยนะครับ ก็คือตัวเลขนี้เลย โครงการนี้คาดว่าจะสร้างงานทักษะสูงให้กับวิศวกร นักวิจัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆ อีกมากมาย รวมๆแล้วมากกว่า หมื่น ตำแหน่งเลยครับ แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องการสร้างงานนะครับ ถ้ามองในภาพใหญ่ระดับประเทศเนี่ย โครงการนี้จะปักหมุดให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางด้านเทคโนโลยีอวกาศ และระบบรางของอาเซียนเลยนะ ดึงดูดเม็ดเงินลงทุนมหาศาลจากต่างประเทศ แล้วก็สร้างจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่ไม่มีใครเหมือน และที่สำคัญมาก ๆ เลย ก็คือการพัฒนาระบบขนส่งความเร็วสูง Maglev ที่จะเป็นเส้นเลือดใหญ่เส้นใหม่ของประเทศเลยครับ พอพูดถึงโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้หลายคนอาจจะกังวลเรื่องงบประมาณใช่ไหมครับ แต่เขามีแผนเป็นขั้นเป็นตอนที่จัดการได้นะ คือจะแบ่งออกเป็นเฟสๆไปครับ เริ่มจากการศึกษาออกแบบก่อน ไปสู่การสร้างศูนย์จำลอง แล้วก็สุดท้ายคือการวิจัยระบบราง ซึ่งมันทำให้การลงทุนเนี่ยเป็นไปอย่างมีขั้นตอน แล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนในแต่ละระยะครับ และที่สำคัญมากมากๆที่สุดเลยก็คือ โครงการนี้เขาไม่ได้สร้างมาเพื่อนักวิทยาศาสตร์ หรือวิศวกรเท่านั้นนะครับ แต่มันคือโอกาสสำหรับคนไทยทุกคนจริง ๆ ภายใต้แนวคิดที่เรียกว่าอวกาศเพื่อทุกคนนะครับ โครงการจะเปิดโอกาสให้ธุรกิจขนาดเล็กหรือว่าสตาร์ทอัพของไทยเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมได้ มีการจัดค่ายสำหรับเยาวชน มีการแข่งขันออกแบบต่างๆ และที่พิเศษมากๆเลยก็คือ เปิดให้คนไทยทุกคนสามารถร่วมเป็นเจ้าของโครงการนี้ได้ผ่านโทเค็นดิจิตอลซึ่งเป็นรูปแบบการลงทุนสมัยใหม่ แถมยังได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ อีกเพียบเลยครับ มาถึงตรงนี้แล้ว บางทีคำถามที่สำคัญที่สุดอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะไปดวงจันทร์ได้ไหมอีกต่อไปแล้วล่ะครับ แต่อาจจะเป็นคำถามที่ว่า แล้วพวกเราคนไทยล่ะ พร้อมที่จะเริ่มลงมือสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่นี้ด้วยกันเมื่อไหร่ดีครับ